สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อกับผมครับคันค่าย ชาแนล ครับ อีกเช่นเคยครับ เข้าป่าหาหน่อไม้ครับหน่อไม้น้ำครับพี่น้อง เห็นแล้วหน่อสองหน่อครับ แต่หน่อน้อยๆครับจังได้ก็เอาครับเพราะว่ามันหายากแห้งครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ เนี่ยครับพี่น้อง อ๋อ น้อยๆออกมาแต่กบกันใหญ่อยู่ครับ ไปเบิ่งกันต่อเลยครับ นอนน้อยๆครับพี่น้อง เอาเบิดครับมันนี้ มัน มันแรงแล้วครับฝนบ่ตกหลายมือ ตกตกแต่ในเมืองครับบ่ได้ตกในป่า พอดีแกงอยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ พอดีแกงอยู่พี่น้อง ไปกันต่อเลยครับ เบิ่งครับ ในป่าในดง มาหมองเก่าเนี่ยครับออกหมองเก่าก็มาหมองเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย พอแล้วครับพี่น้อง นอนน้อยๆอีกนอนหนึ่งครับ สะสมกันไปเรื่อยๆ ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยตกก็ตกแต่ในเมือง ในป่าในเขาก็บ่ตก พอสิได้มีเห็ดมีหยัง ให้เก็บแน่ นี่ครับ ไปหากันต่อเลยครับ กอไม้ครับ อีกสองนอนอนน้อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ พอได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง นองงามๆครับ บ่ใหญ่ปานใดครับใหญ่กว่าแขนน้อยหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ขอมังนี่ครับ หน่อยกว่าจักน้อยครับ พองามครับ ไปเบิ่งกันต่อเลยครับ อีกนอนหนึ่งครับ โอ้ย สิลมแล้วสิลมแล้วขากองสิลมแล้ว อีกนอนหนึ่งครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันครับ เอายาก แนมบ่เห็นว่าหัน แต่ว่ามันอยู่ ในกอพุ่นนะครับ เออ หักน้ำออกก่อน มันเกี่ยว นี่ครับ ได้สำใดเอาสำนันแหละครับพี่น้อง แทงยากมันอยู่กลางกอ เอาได้บ่เอ้ย หักได้บ่เนาะ โอ้ได้อยู่พี่น้อง นี่ครับ ได้แล้ว อยู่ในในพุ่นครับ น้อง อยู่ในในเลิกๆนี่ครับ โอ้ เห็นบ่ เห็นบ่เนาะพี่น้องสิเห็นน้ำบ่เนาะ มันอยู่เลิกครับ ได้แล้วครับพี่น้อง ในที่สุดก็ได้แล้วโอ้เออเออสิมุดไปก็บ่ได้น้ำ จังไหนต้องเสียบออกเอา นี่ครับพี่น้อง งามๆครับรับยาวๆในจักหน่อย มีแหนง เอาคือเก่าครับ แหนงหน่อยๆไปต่อครับ นี่ครับพี่น้องอีกนอหนึ่ง ก็ได้ครับนองามอยู่ นี่ครับ ขาวๆเลยครับ พอแล้วครับพี่น้อง นอนน้อยๆครับ พอได้อยู่ครับ ก็นี่ มีจักนอน นอเดียวนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆขาวๆครับ อีกนอหนึ่งครับพี่น้อง เงาแล้ว เงาก็เอาครับ นี่ นี่ครับ ไปต่อกันเลยครับ กดปิดนี่ครับพี่น้อง มีแต่นอนน้อยๆครับ นี่ครับ บ่เอาหรอกครับมันน้อยโพด เอาแต่ตัวนี้ครับ มันน้อยแต่มันยาวครับ ก็ได้อยู่ครับ นี่ครับ
แปดโมง
พอแล้วครับซองนอ ใส่เคลียร์ให้พี่น้องเบิ่งดู เออ นี่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง โซ่พี่น้องเบิ่งดูใหญ่บ่นี่ ใส่บ่เห็น โอ้ขาวเลยครับ
ว้าว
ขาวงามครับพี่น้อง มาต่อ นี่ครับอีกนอหนึ่ง นี่อยู่นี่ครับ
น้ำปักก่อนมีน้ำติ
มีน้ำหน่อยๆนึง
เออน้ำเอาตัวไหนเงินเขาได้สิตัดได้ อ๋อ อาคายละ
นี่ครับ ต้องถึงมือ อีกแล้วครับ เพิ่นว่าเพิ่นมาเอาบ่ได้น้ำ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่
เห็น
นี่ งามๆครับ อีกสองนอครับพี่น้องนี่ครับ นี่ นอนี่บ่เอาดอกครับกับนอนี่ ที่สิบ่เอาดอกครับ เอาไว้เอาอาทิตย์หน้าครับ มื้อหน้า หรือว่าให้ผู้อื่นเขา กินน้ำครับ เอาไปเอา พ่อไปกิน สองสามคน พ่ออิ่มครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง งามบ่ ขาวจุนพูนเลย เก็บบักหอยพี่น้อง บักหอยโคงครับ หน่วยงามๆครับ หน่วยใหญ่เติบอยู่ ตัวนี้ก็กำลังพอดี สองหน่วยพี่น้อง สามสี่หน่วยครับ บักหอยโคง หาเบิ่งกันอีกก็นะ ถ้ามันมีอีก นี่ครับ อีกหน่วยหนึ่ง บกหอยโคงของแท้ครับบ่แม่นบกหอยเชอรี่ นี่ครับพี่น้อง หน่วยสองหน่วย สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่แล้วนะครับ แนวที่ได้ นี่ครับ ได้ลายเติบอยู่ นี่ครับพี่น้อง พอกินครับสามสี่คน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมนำด้วยครับ คันค่าย ชาแนล ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ